ข่าวล่าสุด เปิด 3 ขั้นตอนการลงทะเบียนขอรับเงินประกันมิเตอร์คืน โดยเริ่มลงทะเบียน 25 มีนาคมนี้ค่ะ เว็บไซต์ของข่าวสดออนไลน์ ได้แจ้งข่าว เปิด 3 ขั้นตอนลงทะเบียนขอคืนเงินประกันมิเตอร์ เริ่ม 25 มีนาคม รับเงิน 31 มีนาคมนี้ เมื่อวันที่ 13 มีนาคม นายประเทศ ศรีชมพู รองเลขาธิการสำนักงานคณะกรรมการกำกับกิจการพลังงาน หรือกกพ.เปิดเผยถึงความคืบหน้า มาตรการคืนเงินประกันการใช้ไฟฟ้า ครอบคลุม 21.5 ล้านรายวงเงิน 30,000 ล้านบาท ที่ประชุมร่วมกับการไฟฟ้านครหลวง และการไฟฟ้าส่วนภูมิภาค ได้ข้อสรุป เปิดให้ประชาชนและกิจการขนาดเล็ก ลงทะเบียนผ่านการไฟฟ้า ตั้งแต่วันที่ 25 มีนาคม 63 เป็นต้นไป กำหนดเริ่มจ่ายเงินคืนให้เจ้าของมิเตอร์ ตั้งแต่วันที่ 31 มีนาคม 63 เป็นต้นไป จนกว่าจะจ่ายครบจำนวนทั้งหมดค่ะ ส่วนกรณีทายาทเจ้าของมิเตอร์ และซื้อบ้านมือสอง หรือกลุ่มนิติบุคคลรับมอบอำนาจนั้น ทางการไฟฟ้าขอเวลา 2 สัปดาห์ในการทำระบบตั้งทีมขึ้นมาแก้ปัญหาอย่างโปร่งใส เพื่อให้กระบวนการคืนเงินเป็นไปอย่างถูกต้องและโปร่งใสถึงมือเจ้าของมิเตอร์จริง ซึ่งการไฟฟ้าจะประกาศให้ทราบอย่างเป็นทางการอีกครั้งค่ะ นายประเทศกล่าวว่า อยากให้ประชาชนเข้าใจว่าเงินประกันมิเตอร์ไฟฟ้าเป็นสิทธิ์ของเจ้าของมิเตอร์ทุกคน ดังนั้นวันที่ 25 มีนาคมนี้ไม่ต้องแย่งกันลงทะเบียน ต่างกับการลงทะเบียนโครงการชิมช็อปใช้ที่ให้มารับสิทธิ์ แต่การคืนเงินประกันการใช้ไฟฟ้าเป็นสิทธิ์ของทุกคนอยู่แล้ว ไม่ต้องกังวล ได้รับเงินคืนครบทุกคนทุกบาทแน่นอน เพียงแต่ต้องลงทะเบียนตามเกณฑ์ที่กำหนดเท่านั้นค่ะ โดยขั้นตอนการลงทะเบียน ผู้ยื่นเรื่องสามารถเดินทางไปยังการไฟฟ้า ซึ่งผู้ที่อยู่ในกทม.สามารถเดินทางไปยังการไฟฟ้านครหลวง ส่วนผู้ที่อยู่ต่างจังหวัด สามารถเดินทางไปยังการไฟฟ้าส่วนภูมิภาค หรือตอนนี้การไฟฟ้าเตรียมวางระบบในการลงทะเบียนผ่านแอปพลิเคชันของการไฟฟ้าด้วยค่ะ โดยในส่วนของการลงทะเบียนนะคะ จะแบ่งออกเป็น 3 ขั้นตอนหลักค่ะ คือ 1. กรอกหมายเลขบัตรประชาชน 2. กรอกชื่อนามสกุล และ 3. กรอกเลขที่สัญญาที่กำหนดอยู่ในบิลค่าไฟฟ้าค่ะ ซึ่งหากตรงกันก็จะได้รับเงินคืนตั้งแต่วันที่ 31 มีนาคม 63 นี้เป็นต้นไปค่ะ สรุปก็คือ การไฟฟ้าทั้งส่วนภูมิภาคและนครหลวงได้ประชุมร่วมกันแล้วนะคะ ในวันที่ 25 นี้จะเริ่มเปิดให้ประชาชนที่เป็นเจ้าของมิเตอร์ไปลงทะเบียนได้ที่การไฟฟ้าในสาขาที่ท่านอยู่นะคะ โดยขั้นตอนการลงทะเบียนก็คือ จะมีการกรอกเลขบัตรประชาชน กรอกชื่อ แล้วก็กรอกเลขที่สัญญาที่อยู่ในบิลค่าไฟฟ้านะคะ ดังนั้นสิ่งที่พี่น้องชาวบ้านจะต้องเตรียมไปก็คือ บัตรประชาชนและบิลค่าไฟค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเดือนไหนก็ตามนะคะ เพื่อที่จะดูเลขที่สัญญาที่อยู่ในบิลค่ะ แต่ก็ไม่ต้องรีบนะคะ ใครที่ไม่สะดวกวันที่ 25 สามารถทยอยไปลงทะเบียนได้ค่ะ ไม่จำเป็นที่จะต้องรีบนะคะ เพราะว่าวันที่ 25 ก็อาจจะมีคนแห่กันไปลงทะเบียนเยอะ ดังนั้นทยอยกันไปนะคะ เพราะว่าการไฟฟ้าแจ้งมาแล้วว่า ยังไงทุกคนก็จะต้องได้รับเงินแน่นอนค่ะ ในส่วนของใครที่รอจะลงทะเบียนผ่านแอปพลิเคชัน ตอนนี้การไฟฟ้าก็ยังคงพัฒนาระบบอยู่นะคะ แล้วก็ถ้ามีความคืบหน้ายังไงก็จะมาแจ้งให้พี่น้องทราบอีกครั้งค่ะ ในส่วนของจำนวนเงินหรืออัตราค่าประกันการใช้ไฟฟ้าที่พี่น้องจะได้รับนะคะ ตามประกาศของการไฟฟ้าแล้ว จะดูตามขนาดมิเตอร์นะคะ ให้พี่น้องชาวบ้านเดินไปดูที่หน้ามิเตอร์ของตัวเองนะคะ ว่ามีขนาดเท่าไหร่ โดยขนาด 5 วงเล็บ 15 แอมป์จะได้เงินค่าประกันการใช้ไฟฟ้าคืน 300 บาทค่ะ มิเตอร์ขนาด 15 วงเล็บ 45 แอมป์จะได้เงินคืน 2,000 บาทค่ะ มิเตอร์ขนาด 30 วงเล็บ 100 แอมป์จะได้เงินคืน 5,000 บาทค่ะ มิเตอร์ขนาด 15 วงเล็บ 45 แอมป์ 3 เฟส จะได้เงินคืน 6,000 บาทค่ะ และในส่วนของค่าใช้จ่ายอื่นๆ เช่นค่าตรวจสอบการเดินสาย ค่าส่วนเฉลี่ยพลังงาน ค่าธรรมเนียมต่อไฟฟ้า รวมทั้งค่าภาษีก็จะไม่ได้รับเงินคืนนะคะ จะได้เฉพาะค่าประกันการใช้ไฟฟ้าค่ะ หากชอบคลิปนี้และอยากให้มีคลิปต่อๆไป อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม และคอมเมนต์ด้านล่างเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ